สวัสดีค่ะ ร้านข้าวแกงครัวสตาร์เปิดแล้วนะคะ วันนี้นำเสนอเมนูต้มข่าไก่ค่ะ น้ำกะทิขาวๆนะคะ หอมๆชวนรับประทานมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปรับชมวิธีทำกันเลยนะคะ ตั้งหม้อนะคะ ใส่หางกะทิลงไปนะคะ 4 กิโลค่ะ เฉพาะหางกะทินะคะ แล้วก็ใส่สะโพกไก่สับที่เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะ ลงไปต้มนะคะ เครื่องปรุงก็จะมีข่านะคะ ตะไคร้ ผักที่เราใส่นะคะ เป็นกะหล่ำปี เพิ่มความสวยงามด้วยมะเขือเทศนะคะ ไม่ใส่ก็ได้ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ พริกสดนะคะ ทุบนะคะ พริกขี้หนูแดง แล้วก็พริกแห้งทอดค่ะ ผักชีลาวนะคะ ไว้ใส่ตอนโรยหน้าตอนจบนะคะ น้ำมะนาวค่ะ ขาดไม่ได้เลยนะคะ ต้มข่าไก่นะคะ ต้องมีน้ำมะนาวด้วยค่ะ เมื่อกี้ลืมใส่ข่ากับตะไคร้นะคะ เดี๋ยวเราใส่ไปพร้อมกับไก่เลยค่ะ ค่ะสำหรับเลือดไก่นะคะ เราหั่นเต๋าพอดีคำนะคะ แล้วก็นำไปต้มน้ำแยกต่างหากก่อนนะคะ ล้างความคาวนะคะ กลิ่นเหม็นของเขาออกค่ะ แล้วก็นำไปต้มพร้อมกับไก่เลยนะคะ วันนี้เราจะไม่ใส่ตีนไก่นะคะ เพราะว่าเราใช้เวลานะคะ รีบนะคะ ถ้าใครชอบก็ใส่ได้นะคะ ตีนไก่ก็นำไปต้มแยกต่างหากก่อนก็ได้ ถ้าทำเป็นหม้อเล็กๆไม่จำเป็นต้องต้มแยกก็ได้นะคะ แล้วเราก็มาปรุงรสกันเลยค่ะ ไก่สุกง่ายนะคะ ก็จะมีรสดีนะคะ เกลือ ผงนัว น้ำปลา แล้วก็มีตัดน้ำตาลนิดนึงนะคะ อย่าลืมช้อนฟองเขาออกด้วยนะคะ ช้อนฟองช้อนน้ำมันเขาออกค่ะ น้ำต้มข่าไก่ของเราจะได้มีสีสวยๆนะคะ ไม่มีน้ำมันลอยหน้าค่ะ ขาไก่สุกแล้วนะคะ เราก็จะใส่เป็นผักลงไปค่ะ วันนี้เราใส่เป็นกะหล่ำปีนะคะ ทั้งหมด 2 กิโลค่ะ หั่นเป็นแผ่นแบบนี้นะคะ ถ้าใครชอบหัวปลีก็สามารถใส่ได้นะคะ หัวปลีก็ทำไม่ยากนะคะ หั่นแล้วก็นำไปแช่น้ำมะนาวก่อนค่ะ เขาจะได้ไม่ดำ วันนี้เราจะใส่มะเขือเทศนะคะ ทำสีสันด้วยนะคะ ใครไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรค่ะ พอกะหล่ำปีเราเริ่มสุกนะคะ เริ่มแบบว่าเฉาลงแล้วก็เราเติมเป็นหัวกะทิลงไปนะคะ การใส่หัวกะทิตอนท้ายเนี่ยจะทำให้น้ำข่าไก่เนี่ยมีสีขาวสวยค่ะ แล้วเราก็ปล่อยให้เดือดไม่นานนะคะ พอเดือดนะคะ แล้วเราก็จะชิมรสกันค่ะ ชิมให้เขาออกเค็มนิดนึงนะคะ เวลาเราใส่น้ำมะนาวลงไปก็จะไปตัดกันพอดีค่ะ ต้มข่าไก่นั้นก็จะต้องมีเค็มนำเปรี้ยวนะคะ เพราะมันไม่ใช่ต้มยำนะคะ ต้องเปรี้ยวต้องตามหลังนะคะ จะอร่อยค่ะ เวลาเราเสิร์ฟใส่ถ้วยนะคะ เราก็จะลองก้นถ้วยด้วยพริกนะคะ พริกขี้หนูทุบ แล้วก็พริกแห้งทอดนะคะ น้ำมะนาว ถ้าเราเสิร์ฟเป็นถ้วยแบบนี้นะคะ มะนาวเราก็ใช้มะนาวผงเหมือนเดิมนะคะ ใครดูคลิปลาบหมูก็จะเห็นวิธีทำผงมะนาวนะคะ เพราะว่าตอนนี้มะนาวแพงนะคะ ยังเห็นเป็นก้อนติดช้อนอยู่เลย <laughs> ไม่ได้ดูเลยค่ะ รีบเหลือเกิน ค่ะจากนั้นเราก็ตักน้ำต้มซุป ต้มข่าไก่ใส่ลงไปเลยค่ะ คนๆแล้วก็ชิมนะคะ ปรับน้ำตาปรับน้ำมะนาวกับความเค็มให้พอดีกันนะคะ แล้วก็โรยหน้าด้วยผักชีลาบนะคะ ผักชีใบเลื่อยนี่แหละค่ะ เป็นอันเสร็จในการเสิร์ฟแบบถ้วยนะคะ เป็นไงคะ น่าทานไหมเอ่ย น้ำกะทิของเราก็ขาวนะคะ สวยค่ะ สำหรับในการปรุงทั้งหม้อนี่เราต้องดับไฟเลยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมะนาวลงไปค่ะ ไม่ใส่ตอนน้ำเดือดๆนะคะ จะทำให้มีกลิ่นมะนาวที่หอมมากขึ้นนะคะ ชิมให้น้ำมะนาวกับความเค็มที่เราปรุงไว้นั้นพอดีกันนะคะ อย่าลืมนะคะ เค็มต้องนำเปรี้ยวค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่เป็นพริกลงไปนะคะ พริกขี้หนูแดงนี่ก็จะทำให้ความเผ็ดแบบเข้มๆนะคะ ส่วนพริกทอดก็จะให้ความหอมนะคะ ตามด้วยผักชีที่เราหั่นไว้นะคะ โรยหน้าเป็นอันเสร็จค่ะ ในการปรุงในหม้อนะคะ ใครดูมาจนจบคลิปนะคะ ขอให้ร่ำรวยมีความสุขทุกๆท่านค่ะ วันนี้ไม่มีเสียง เด็กๆในร้านนะคะ รบกวนวันนี้ทำคลิปแบบเงียบสงบนะคะ ยังไงก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ช่องครัวใบตองด้วยนะคะ วันนี้ต้องลากันไปก่อนแล้วนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ